โย่สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Survival Game ของ GNgamer Name นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ของเราอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่เล่นมาใน อี พี แล้ว อี พี เท่าไหร่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก อ๋อ นี่ อี พี เจ็ด นะฮะ หรือเปล่าวะ น่าใช่นะครับ ผิดขออภัยนะ แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี เจ็ด ครับผมกับเกม Minecraft Single Survival นะฮะ หรืออาจจะเป็น Multi ในอนาคตนะฮะ หมั่นไส้ตับเนี่ย มันจะขึ้นทำไมเนี่ย ก็มึงมาปลูกไว้ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนคลิปที่แล้วเลย โอเค อ่า ขุดไปก่อน โอเค ตรงนี้เราจะเริ่มไม่ปงไม่ปลูกแล้วนะฮะ เพราะหลังจากที่แม่งยิ่งตกแต่งแล้วแม่งยิ่งเริ่มไม่สวย <laughs> นะครับ เราทำไงต่อดี อืม แม่งข้างบนมันหายใจออกเปล่าวะ อ่า โอ้ ใช่ เราต้อง อย่างนั้น อย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงี้ งู้น งั้น อ่า เข้าใจไหมอ่า งู้น งี้ งั้นนะ อ่า อย่างงี้ ตามนั้น อ่า โอเค ตอนเข้าบ้านเราจะได้แบบ อ่า ดิจิตอล อัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วก็มีบันไดขึ้นไปตรงนี้ แล้วขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองนี่มีอะไรเนี่ย มีแต่ซอมบี้ความตายรออยู่ข้างบน ทุย โอเค อ่า เราจะทำอะไรดีพีนี้ ต่อเติมตรงไหนของบ้านดี ไหนของบ้านดีครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วยผมคิดนะครับ ช่วยคิดบ้างก็ได้นะฮะ แม่งดูอย่างเดียว ดูแล้วหา ดูแล้วหา เร็ว แล้วผมครับ เฮ้ย เจอแล้วตัวดอกหมอยแผ่นดิน กูต้องไปแย่งหมอยมัน ต้องไปดึงขน <laughs> สวัสดี เจ้าสไปเดอร์ เอาว่าไง ฆ่าแม่งสัตว์เลย อู้อู้อู้ใครจะฆ่าใครกันแน่วะ โอ้ โอเค เราต้องมาเกี่ยวเวลใหม่เลย ตั้งเวลตั้งสิบแล้วนั่นน่ะ เออ ตายเลย โอเค ขึ้นไปใหม่ ผมนั่งคิดก่อน อ๋อ ตามนี้ ตามนี้ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมท่านผู้ชมครับ โอเคไหม โอเค โอเค มา โอเค งั้นสร้างครับ แม่งรู้เรื่องกับผมมาเนี่ย อุ้ย อุ้ย แม่งทะลัก โอ้ เลอะละ เลอะ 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 กล่อง กล่องอยู่ไหนเนี่ย มีแต่ปลาเส้นเบนโตะหรือไง เฮ้ย นี่ไงกล่อง เก็บ โอเค กล่อง ไว้ตรงไหนดีครับ ตรงนี้แล้วกัน สองกล่อง อ่า คิดนานไม่ได้เดี๋ยวแม่งไอเทมหาย เก็บ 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 อืม เก็บ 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 โอเค อืม แล้วตรงนี้เอาไงดี เอ้า มีเตียงด้วยนะฮะ <laughs> นอนแม่งชั้นบนหรือเปล่า ดีไหม อ่า ชั้นบนผมว่าไม่เหมาะเป็นห้องนอนนะฮะ วางตรงนี้ก่อนแล้วกัน แม่งย้ายไปย้ายมาไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนไง เออ ผมว่ากล่องวางนู้นดีกว่า แม่งเรื่องมากนะฮะ อ่า ได้กล่องแล้ว นี่ วางนี้ เออ ตรงนี้แหละ เออ ไม่เรื่องมากอะ <coughs> เก็บ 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 ฟังเสียงเมาส์นะ <laughs> ไม่คลิกทีอะ โอเค ไปเก็บของก่อน อ่า โอ้ เพลง Minecraft ขึ้นน่ะ ขนตูดลุกสู้เลยอะ มันไม่น่าจะขึ้นขนาดนี้อะนะ โอเคครับ เฮ้ย อื้อหือ เสียงเปิดประตูดัง ดัง หาปอกเลย โอเค เสียงปกติละ ป๊อกพ่องนี่ โอเค เรามาคราฟกล่องกันดีกว่าครับ อื้อหือ เสียงป๊อกอีกแล้ว โอเค โอ้ย เพลง Minecraft นี่ก็สนุกเหลือเกินนะ โอเค เราคราฟกล่องไว้ เพราะว่าเราจะยังไงอะ แยกประเภทของเก็บแล้วนะฮะ อ่า เราเริ่มทำอะไรให้มันเป็นระบบมากขึ้น จึบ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  จึบจึบจึบ อ่า โอเค แล้วเราก็ได้ที่เก็บของกันแล้วนะในส่วนหนึ่งนะเราก็ต้องดีใจในเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เสียงเปิดประตูมันเสียงไงนะ ดังพึบ อื้อหือดังปลักปลักเฮ้ยกูอุตส่าห์ไปรีเกมแล้วแม่งยังไม่หายนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดี๋ยวเราทำบ้านให้ถึงแบบสมองตันก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเราจะโอ้เสียงเสียง ป๊อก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 พลัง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 มึงเหรอนะฮะ อือหือโอเค หินจ๋าอยู่ไหนอยู่นี่นี่เองเราต้องเอามาคราฟอีกอืม อือหือเสียงเทเจเพจมาจากไหนวะ เอ้ยไม่ใช่เสียงอะไรวะดิเพนเซล โอเค โอเคใส่สมสมดุลกันละ เอามาเก็บผิดกองอีก เดี๋ยวค่อยแยกจำแนกนะฮะ เราทำหน้าต่างหน่อยดีไหมผมว่ามันไม่เห็นหาเลยเลย แล้วผมจะทำหน้าต่างไงดีเนี่ย เออ อย่างนี้ดีไหม เนี่ย อ่าแล้วก็เอากระจกมาติดตรงนี้ ตรงนี้ โอ้เสียงขุดเป็นเสียงประตูกูจะบ้าตายเกม โอเคเอาตามนี้แล้วกันเนาะ อืม อืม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 อ๋อนี่เสียงประตูจริงใช่ไหม แตบ แตบ อือหือเสียงเริ่มหนักแล้วครับ เล่นไปก็หาไปเว้ยเสียงมันยังไงอะเสียงมันไม่เหมือนเดิมอะเสียงมันปักเป๊กแกลกตุ้ม <laughs> อะไรประมาณนั้นอุ้ยอาหารใกล้หมดละเวละเราต้องมาคำนึงถึงอย่างอื่นดีกว่าอาหารเลยทำโอ้ทรายเต็มเลยโอ้ยลืมมาที่ขุดมาโอ้แม่งรีบไปหน่อย เออข้างหลังอะ โอ้ย ไม่มีอะไรเหลือให้สว่างอะข้างหลังเนี่ย เพราะไม่เอากล่องบังหมด โอเคเดี๋ยวแป๊บ เอาละ อืม เราจะ ตามนั้นอืมโอเครู้ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้แต่ก็ต้องรู้อะดูรายการผมนะฮะ อืมโอ้ไม่ต้องไม่ต้องมีไม้ข้างบนสองอัน เราก็มาคราฟนี่เบย เบยพ่อง <laughs> ท่านผู้ชมบอก อืมโอเคโอ้โหเศษไม้หนึ่งกองกูเอามาทำอะไรเนี่ย แกะมันยังไม่แดกเลยนะฮะให้หมาหมาก็ไม่กินหมาบ้านผมไม่กินหญ้านะฮะ โอเค ลงไปกันเลยเลยเลยอุ้ย มีเนื้อแกะไหมเนี่ยถ้ามีเนื้อแกะกูจะแดกกันนะ ปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยน้ำหมู่บ้านไม่ใช่อะนะ ความหวังมากเลยหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมชอบมาก นี่ไม่ใช่หมู่บ้านนะครับนี่บ้านกูเองนะฮะอย่าตกใจนะฮะใครเห็นก็เฮ้ยพี่เนมนี่หมู่อ้าวไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก็แตกนะฮะ เคลโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีดึบตึ๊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 บดีดึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเฮ้ยถล่ม เอ้า อ้า เอ้าไม่ตาย เฮ้ยยุบยุบดินเกิดการยุบตัว จุลินทรีย์จะลดไป สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบห้า ต่อ เก้าสิบ <laughs> เมื่อกี้ยุบโอ้ยใจหายใจหายเล่นอย่างนี้ไม่ทันตั้งตัว <laughs> หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ อ่าหนึ่งกองก็พอแล้วนะฮะแม่งขุดบ่อยไม่ได้เดี๋ยวตายนะอันตรายนะแถวนี้ อันตรายนะฮะ อือหือแก่อีกแล้วเสียงมึงแล้วกูหมั่นไส้ เดี๋ยวก็เยิบแม่งเลย โอเค โอ้แม่งจะข้ามอีกแล้วเนี่ยโอ้ยให้กูได้อยู่สนุกสบสุขสบายสักวันเถิดเออ นี่ขึ้นโอ้โหแม่งอันตราย วางไว้ดีกว่าเผื่อลงไปรอบหน้า โอ้โหบ้านเป็นรูพุนเลย เผาก่อน เอาถวยหัวขานมาสิได้เลยครับหัวหน้าถวยหัวขานเผาไป เสียงป๊อกอีกแล้ว แม่งเริ่มหลอน ห่ำเริ่มสั่นกลัว โอเค เราจะเอา อ่า อ่า ตามนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาไม้เพิ่มละโอ้ยผมไม่น่าไว้วางเลยผมนึกว่าแม่งยังไม่ไม่ได้สร้างอะไรละเดี๋ยวไปปลูกข้างนอกดีกว่า ปลูกสักนิดสักหน่อยอ่ะ ไม่น่าเลยโลกของเราขาดสีเขียวไม่ได้จริงๆอะนะ เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกเพื่อทดแทน บุญคุณพ่อแม่เกี่ยวไหมวะ <laughs> โอเค นอนครับ พระจันทร์ขึ้นด้วยโอ้สวยมุมนี้ ยืดเส้นตื่นใหม่อ้อยยินดีต้อนรับตอนเช้า อ้อยอร่อยนะฮะกินข้าวเช้าเรียบร้อยโอ้สวัสดีพระอาทิตย์โอ้สวัสดีก้อนเมฆสวัสดีเอ่อไม่มีกระต่ายนะฮะ ตัวเหี้ยอะไรก็ช่างมันเถอะนะฮะ โอเคเอามาหกอันกัน หกอันครับเป็น โอเคเป็นไอ้นี่ แล้วก็เอาไอ้นี่ไปใส่ ไปใส่ข้างนอกดีกว่านะฮะใส่ ในบ้านเดี๋ยวเมา อ่า อ่า ปึ๊บ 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 โอเค คอมโพเรชั่น ถุย ทะละหลุย <laughs> นี่ เข้าบ้านงี้ก็ได้ เอาหมดพอดีเลย โอ้ มืดลงไหมเนี่ย เราต้องปักไฟเพิ่มตรงนี้สักสองอัน โอเค เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดนึกว่าเสียงเปิดประตูอะไร แหม มึงนี่ก็นะ เสียง เริ่มเป็นบ้านแล้ว เริ่มเป็นผู้เป็นคนแล้ว กูดีใจตรงเริ่มเป็นผู้เป็นคนนี่แหละ โอเค ปักตรงนี้กันหนึ่ง อืม ปักให้สว่างเข้าไว้ ตรงนี้เราทำไงดี เป็น ประตูดีไหม โอ้ย ทำทางขึ้นชั้นสองกันครับ อืม ประตูตรงนี้ผมว่าไม่ work เท่าไหร่ อืม ทำตรงนี้กำลังสวย เนี่ย ทำตรงนี้ตรงนี้ เอ้า แล้วบันไดอะ ใบดัน ใบดัน ใส่ตรงนี้ดีกว่า โอเค ใบดัน เสียง บันได ใบดัน ใบดัน คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ใบดัน โอเค ตรงนี้ กำ เราก็จะ อ่ะ อย่างงี้ เอ้า เฟล อ่ะ เราก็อย่างงี้ โอเค เราก็ได้ประตูบ้าน ไม่บอกกูนึกว่าแผนงหมูเนี่ย ท่านผู้ชมบอก <laughs> ปึ๊บ โอ้ย โอเค เราทำทางขึ้นชั้นสองดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ใช้สักแค่นี้ก่อนนะฮะ ใช้ไม่หมดเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม ทางขึ้น หนึ่ง สอง สาม จะขึ้นไปถึงไหม เออ อ่ะ งี้ได้ไหม ขึ้นไปอย่างงี้ อ่า เปลืองไม้ เอามานี่ อืม สองก็พอละ มันเกะใหญ่เกะกะเกิน เอ้า โอเค อ้าวหมด ไม่ใช่ปัญหาเราครับไม่ได้ เงียบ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  fail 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 โอเค อีกชุดหนึ่งก็พอแล้วมั้ง แปะแปะเข้าไปครับ แปะแปะแปะ โอ้ย แม่งไม่มีกันซะหน่อย เอาใส่กันซะหน่อยวะ ไม่ใช่ปืนนะฮะ ใส่ไอ้นี่ ระบบ safety belt นี่ safety belt safety belt แปะ เอา นี่ ตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอา fail เลย แหก อี พี นี้อาจจะเงียบๆหน่อย แม่งตั้งใจจัดนะฮะ เออ ว่าละมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ปรับปรุงนิดนึง อุ้ยครับ ไอ้นี่ดีกว่า แอค อ๋อ เราคราฟเผื่อไว้แล้วนี่หว่า แหม เรานี่ช่างฉลาดหลักแหลมรอบคอบจริงเลย เออ ตุย เอ้ย ตุย อะไรถุย เออ ใช่ อ่า เวลาเดินขึ้นมาก็เดินงี้ ขึ้นไปได้ เอ้า ติดอีก หรือว่าอย่างงี้ดีวะ อ่า อย่างงี้ดีวะ นะ ผมว่า ผมว่า นี่ อย่างงี้ดีกว่า อ่า ได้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  อืม ตรงมุมนี้เอาเป็น ไอ้นี่แล้วกัน อืม ว้าว ว้าว เฮ้ย เริ่มสมบูรณ์แบบ แหก ต้นไม้โต บ้าต้นไม้ขุดก่อน โอ้โตไวจริงๆนะช่วงนี้ ปกติเมื่อก่อนในกว่าจะโตนี่ โอ้ย นะฮะ ช้ามาก ครับไอ้นี่ก่อน ไม้ครับ อืม ตรงชื่อมันเลย อ่ะครับ หรือว่าเผื่อไว้ เผื่อวันหน้าได้ใช้ อ่ะครับ เผื่อไว้ อ่ะ โอเค เราก็ไปแปะเป็นระบบ safety belt ข้างบน นะ อย่างเงี้ย นี่ อันนี้นี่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 สวยงามขึ้นเยอะ อ่ะ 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 แล้วก็มาทำตรงนี้ อืม โอเค เอากำ อ่า ตรงนี้ไว้ปักท็อตปักอะไรดีกว่าเนาะ โอเค อุ๊ย เจ็บ ปักซะหน่อย ปักสักนิด ปักซะหน่อย โน้ตวิต้าดื่มมาลอย <laughs> ทุย เออ ขยายนิดนึง ขยายนิดนึงอะ ผมว่านะ กำลังสวย กำลังสวย เออ สวยมันสวยช่างแม่งเหอะนะครับ โอ้ ว้าว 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 โอเค โอเค เราได้ระเบียงหลังบ้านแล้ว แค่นี้ตอนเราจะลงไปทำอะไรมันก็สะดวกมากขึ้นนะ หรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าตอนเดิมมันแคบมากผมรู้สึกนะ มันแคบ แคบจัดนะ เราต้องยังไง โอเค ปึ๊บ เอ้า <laughs> เสียง เสียงหรือเสียงถุย <laughs> โอเค ขุดก่อน เสียงถุย <laughs> ท่องงี้มันครูให้เกรดซีวะเนี่ย อ่า แม่งเริ่มเป็นบงเป็นบ้านแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ยังไงดี อืม ตามนั้นแหละนะฮะ โอเค หมดเลยแล้วกัน ไม่มีอันจะกินแล้ว เออ เหลือไว้สักนิดนึง อ่า เหลือไว้หน่อย ไม่ใช่แม่งคราฟหมด อ่า ผมจะทำตามใจผมแล้วนะ ตอนนี้ คือผมทำตามความคิดของผม ผมอยากจะทำไอ้นั่นอย่างงู้นอย่างงี้ เออ ผมก็จะทำละ กำ ไม่ได้ตั้งใจว่าวนะ เอ้า เจ๊งเบย โอเค เราต้องส่งตัวล่อไปนิดนึง ปะและ อ่ะ เพื่อ กำ อ่า ต้องมีการเสียสละกันนิดนึง แล้วก็แปะใหม่ ปึ๊บ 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 ปื๊ดีดึบ ปึ๊บ ปาดับ ปั๊บ ปั๊บ ปาดีดับ ปั๊บ ปา โอ้ มันขูดเฉพาะบล็อกล่างได้นี่ว่ะ เอ้ย เป็นตัว R เปล่า ไอตัวหญ้าเนี่ย <laughs> โอ้ย อี พี แถวสร้างบ้านเนี่ย อาจจะไม่หนุกนะฮะ เพราะว่าแม่งไม่ได้บู๊อะไรเลย ไม่ได้เสียงดังนะฮะ เสียงดังตอนสร้างบ้านนี่ก็บ้าแล้ว อย่างเช่นอะไร โอ้แม่งวางบล็อกมันน่าตกใจมากเลย อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งเขาว่าโรคจิตนะฮะ <laughs> โอเค อืม ไปขุดตรงนู้นอีก เพื่อเราจะต้องใส่เสา เพราะว่ามันเหลือนะฮะ แล้วก็เหลืออันนึง มีแอลกาเนทีน มีวิตามินและเกลือแร่ โอเค ปักไฟละ เนี่ย บ้านเราดูแบบ Amazing ขึ้นนะฮะ โอ้ย นอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะหลับโดยไม่รู้ตัว เพราะนั้นเราหลับก่อนดีกว่า โอ้ย ตรงนี้เห็นพระจันทร์ขึ้นด้วยครับ ไม่ใช่ย่อยนะเราเนี่ย โอ้ เผาเสร็จละ เราไปเสริมกระจกต่อดีกว่า เพราะว่าผมไก่จะทำไม่นั่นรอกระจกไง แต่นี่แม่งทำนานทำเพลินแล้ว เอ้า โอ้โห ตกใจอีกแล้ว เสียงเปิดประตู โอเค แปะตรงนี้ แปะ เอ้า เอ้า เฟล อืม โอเค ครบละ เก็บก่อน เอาเก็บไม้ทำไมเนี่ยใช้อยู่ เออ เอาเก็บไม้ทำไมเนี่ยใช้อยู่ เออ อืม อ่า อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมต้อง หนึ่ง สอง สาม ครับ เพิ่มนิดนึง หนึ่ง สอง สาม ครับ เพิ่ม ว่าวบอกว่า เอาไม่ว่าว เพราะว่ามันยังดูยังไงอะ Minecraft เป็นเกมหาอะไรที่แบบก่อสร้างได้ โอ้โห โตต่อหน้าต่อตากูเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขุดแม่งเลยนะฮะ โอเค อืม ปับปับ โอ้โห ตอนนี้กูไปเคลียร์ อี พี หน้าดีกว่า กูขอทำไม่นี่เสร็จก่อน เอ้า ไอสัตว์มึงจะแข่งกันขึ้นทำไมเล่า โอ้ไม่โตต่อหน้าต่อตาเลยครับ แข่งกันโตทำไมวะเนี่ย เออ ไม่ จะรีบแก่ตายไปไหนวะเนี่ย โอเค ขุดไป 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 เย่ ว้าวว้าวว้าว ขุดไปครับ ผมว่ามันแคบไปนะฮะ น่าจะขยายอีกนิดนึง เราจะต่อบล็อกละสองชั้น ทำการเลื่อน เลื่อน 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 โอเค ไอ้นี่ก็รื้อด้วยนะฮะ เพราะแม่งต้องต่อเป็นสองบล็อก อ้าว อย่าบอกมึงไปค้างข้างบนนั่นนะชิ้นหนึ่ง ช่างมันเถอะ โอ้ แค่ชิ้นเดียวเอง นี่ รวยนะฮะ ไม้มันก็แย่งกันโตดีใจ โอเค มีทั้งหมด สี่สิบ อัน เดาโดยประมาณ เออ ใช่ สี่สิบ อัน หญ้าเนี่ย โอ้ย ปลูกให้ใครกิน เจ้าของบ้านไม่กินหรอก เออ เจ้าของบ้านกินนี่ ของแรตำนานงี้ หายากงี้ นี่ แอปเปิล อ้าว แดกไม่ได้ด้วย ปับ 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 โอเค อ้าว แล้วเมื่อกี้ผมไปทำท่าไหนมันขุดได้ไอ้นี่บล็อกเดียววะ ประดือประดึม ตึม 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 โอ้ เออ นี่ไงได้ละ เออ แบบนี้ก็กว้างดี โอเค อย่างนี้แหละ แต่ไม้จะพอหรือเปล่านะสิ อีเกะกะ มันขวางโลกดีจริงๆเลย เอ้ย วิ่งไปครับ แล้วแม่งก็ไปต่อต่อนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ตื้อหมดวิ่ง คราฟ ครับเทเบิล เอามา เอ้ย เยอะเกินละ เออ นี่ดีกว่า โอ้ย ตั้งอีกตั้งชุดหนึ่ง ปึ๊บ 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 ปั๊บ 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 โอเค ปั๊บ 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 อ่า โอ้ย ลืมไปเราต้องเหลือบล็อกสุดท้ายไว้ เพื่อวางแบบ วางบล็อกธรรมดา นะฮะ อย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้ อย่างนี้ อ่า เหลือสองอันตรงนู้นพอดี ใส่ตรงนี้ อย่างนี้ เพื่อให้มันเชื่อมกันไง เพราะว่าเป็นบล็อกครึ่งเนี่ย มันจะไม่เชื่อม อันละเสร็จแล้วครับ อะไรไม่รู้ แต่กูทำไว้ก่อนนะฮะ โอเค เห็นไหม เริ่มเป็นบ้านแล้ว เป็นผู้เป็นคนเริ่มอยู่ได้แล้วครับ <laughs> แม่งจริงๆก็อยู่ได้แหละ แต่ไอ้นี่ยังดูแบบสบายตากว่าไงใช่ไหมอ่า เป็นบ้านที่แสนอบอุ่นซะจริงๆ ทอสเต็มเลยมันเลยอุ่น <laughs> ขึ้นไป ชั้นนี้ยังไม่รู้ทำอะไร โอ้โห โอเค เราต้องขอจบ อี พี เจ็ด ไปก่อนนะฮะ มีอะไรก็ติดตามใน อี พี แปด ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบายไม่แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ผมเจอกัน อี พี แปด นะครับผม เจอกัน ไปแล้ว โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์กันด้วย ชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์ น่าติดตามกด Subscribe นะครับผม และเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ โดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน Channel ของ GNgamer ได้เลย และสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ เจอกันในน้อง